ดาวของฉันใช้สิวเสี้ยนในการใช้จ่าย
ผักเนี่ยราคาสามหมื่นสิวเซียนครับ
อันนี้ฉันขูดจนจมูกฉันจะพังอยู่แล้วเนี่ย
สิวคุณสุกแบบนี้ใช้ซื้อของในร้านเราไม่ได้หรอกนะครับ
เอ้า ฉันยังใช้ซื้อเนื้อที่ตลาดอยู่เลยอะ
มันคนละชั้นกันครับคุณดูสภาพของคุณกับร้านของเราด้วย
อยู่นะนี่คือการโป้ส่งผักมาให้หมดในนี้แหละ เอาไหม
เอามานี่แล้วก็ใส่หัวไปซะกลับไปกินเนื้อวากิวโสโครกแกไป
แต่ว่าฉันช่วยคุณไว้นะ
ก็ไม่ได้ขอนี่ออกไป ออกไป
ฉันคงอยู่ในโลกใบนี้ไม่ได้อีกแล้ว เสียงอะไรวะ นี่คุณคนรวยนี่ ทำไมถึงไม่แอบอยู่ตรงเนี้ย
อย่าแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะคะฉันไม่อยากถูกจับอ่ะฉันแค่ออกมาสั่งคอสิวให้มันสุก
ทำไมอ่ะสิวคุณใสก็ดีแล้วนี่
ที่จริงแล้วฉันก็อยากมีสิวสุกเพราะว่าฉันอยากกินหมูอ่ะ
เธอเธอทำอย่างเงี้ยมันผิดความเชื่อของดาวเรานะ แต่ว่าฉันสงสารเธอเดี๋ยวฉันน่ะจะให้สิวฉันกับเธอ
ยังไงหรอ
เธอต้องแลกสิวกับฉันเราสองคนน่ะแลกเปลี่ยนสิวกัน
ได้สิ อย่าให้เรื่องนี้หลุดไปเลยนะ ที่รัก ทำอะไรอ่ะ ฉันเห็นคุณล้างหน้าแบบนี้บ่อยมากเลยอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับแล้วนี่คุณกินผักหรือยังอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ สิวเซียนคุณหายไปไหนอ่ะ
ฮะ ไหนอ่ะ
งั้นเราเลิกกันเถอะครับสิวคุณไม่มีก็เท่ากับว่าคุณไม่ใช่คนของดาวดวงนี้
ไม่นะเน็ตเดี๋ยวฉันจะออกไปสั่งคอแสงเดี๋ยวมันก็ขึ้นอ่ะ
ผมไม่สนผมรังเกียจคนที่ไม่มีสิว
ฉันไม่คิดเลยอ่ะว่าเน็ตจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
โอ้ ทำไมคุณถึงบริจาคสิวให้พวกเราล่ะคะ
ก็ฉันมีสิวสุกฉันคือจนมาก่อนฉันเข้าใจความจนของพวกเธอ
พวกเราจะไปใช้อย่างดีเลยครับ
เธอทำอะไรของเธออ่ะ
ก็บริจาคไง เดี๋ยว ทำไมสภาพเธอถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
ก็เพราะว่าฉันบริจาคให้เธอไงล่ะ
หมายความว่า ฉัน จะต้องกลับไปเป็นแบบนี้เหรอ ไม่ไม่ไม่นะไม่
เฮ้ย คุณเข้ามาในบริษัทผมได้ไงอ่ะ
เออฉันขอโทษนะคะฉันน่ะเข้ามาผิดที่ฉันขอตัวก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คุณคนที่มีสิวสุกตอนนั้นนี่ ทำไมคุณถึงมีสิวใส แถมคุณยังผอมด้วยอ่ะ
เออเป็นเพราะฉันเป็น
เพราะฉันเองนี่แหละฉันเป็นคนบริจาคสิ่วให้เขาฉันก็เลยเป็นแบบนี้ไง
เจ้าโอ
แต่อย่างน้อยฉันก็ได้เลิกกับผู้ชายที่เห็นแก่ตัวแบบคุณ
เฮ้ยคุณมาด่าผมทำไมเนี่ย
คุณเป็นพวกสิวสุกแต่คุณก็หลอกฉันมาตลอด
สิวดำมาอีกแล้วเหรอวะ
เน็ตมีสิวเซียนสุกงั้นเหรอ งั้นที่ผ่านมา เน็ตก็ทำผิดกฎของดำตลอดเลยสินะ คุณมีวิธีที่จะทำให้สิวใสตลอดแต่คุณเลือกที่จะไม่บอกฉัน
ก็ผมอยากเป็นคนที่รวยที่สุดในดาวดวงนี้นี่
แข่งกับตัว
เฮ้ย ทำไม ทำไมตัวฉัน สิวฉันฉันกลับไปเป็นเหมือนเดิมเหรอเนี่ย
แกจะช่วยหรือไม่ช่วย ไม่งั้นฉันจะบอกผู้คุมดาวให้มาจับแก
โถ่ย